เดินทางวันนี้เราก็จะแวะจิบกาแฟกันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อไปเขา NAMSAN Seoul Tower ค่ะ วิวทางขึ้นเขา NAMSAN สวยมากเลยนะคะทุกคน จะเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีพอดีนะคะ นั่งรถชมวิวเพลินๆค่ะ อ่า ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน สรุปลงผิดป้ายนะคะ แต่เราก็เดินหาทางขึ้นค่ะ เดินชมวิวทิวทัศน์เพลินๆนะคะ ถามคนข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไปกินไก่ทอดค่ะ บนโซลทาวเวอร์นะคะ เห็นบนนั้นเขาบอกมีร้านไก่ทอดอร่อยนะคะ ระหว่างนี้เราก็เดินชมวิว อากาศเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ และแล้วจากการที่เราถามคนข้างทางมานะคะ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าที่ NAMSAN ทาวเวอร์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีอีกทางหนึ่งนะคะ ที่เป็นทางเดินขึ้นเลยอะค่ะ แต่เราหลงเข้ามาในป่านะคะ ก็ถามคนข้างทางมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เดินหลงมาในป่าแล้ว แต่โห สวยมากเลยค่ะ ใบไม้สีแดง เสียงนกแบบธรรมชาติมาก ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ที่หลงเข้ามา เย้ ในที่สุดเราก็เจอทางออกจนได้นะคะทุกคน ก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะคะ และแล้วเราก็มาถึงเป้าหมายกันแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เราหลงป่ากันมาครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็หา ทางออกจนเจอแล้วนะคะเราก็ถึงเป้าหมายของเราแล้ว จากนี้ไปเราก็จะไปกินไก่ทอดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เอาภาพวิวสวยๆมาฝากค่ะ